มาเรียนรู้เรื่องของกลไกการดูดซึมธาตุอาหารทางใบกันค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ป๊าอยากพูดป๊าอยากสอน ก็ให้พื้นที่นะคะสำหรับคนที่อยากได้ความรู้แบบว่าพื้นๆข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายข้อมูล อยากได้ความรู้แน่นสายคล้องเนี่ยก็ดูคลิปนี้จนจบได้เลยค่ะ
เริ่มจากต้นพืชก่อนต้นพืชนี่โดยรวมแล้วป่ะมันเป็นประจุเป็นลบนะเพราะบนใบที่รากที่กิ่ง มันมีสภาวะเป็นลบโอเคคุณผสมปุ๋ยเพื่อจะฉีดพ่นทางใบ คุณฉีดไปที่ใบแล้วนะถูกไหมปุ๋ยเนี่ยเวลาคุณละลายน้ำเนี่ยมันจะเกิดประจุบวกกับประจุลบธาตุอาหารประจุบวกธาตุอาหารประจุลบธาตุอาหารประจุบวกก่อนคุณผสมน้ำก็ฉีดมันก็ตกลงมาที่ใบ พืชใช่ไหมเนื่องจากมันมีประจุบวกและพืชเนี่ยมีประจุเป็นลบ สองอันนี้มันก็จะดูดกัน ถูกไหมดูดกันส่วนหนึ่งสมมติว่ามีไอตัวพืชอาหารตัวเนี้ยประจุบวกเนี่ยมีอยู่10ตัวยกตัวอย่างสมมตินะมี10ตัว10ตัวฉีดบนใบพืชแล้วเนี่ยประมาณ7ตัวดูดเข้าไปในเนื้อเยื่อพืชได้ แต่อีก3ตัวเนี่ยมันค้างอยู่บนพืชนะเพราะว่าประจุบวกกับลบเนี่ยมันจะดูดกันแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใส่ยาจับใบเลยการดูดซึมมันจะยากขึ้นเนื่องจากว่าใบพืชเองอ่ะมันจะมีขนมีอะไรมีแว็กซ์มีอะไรหลายๆอย่างยิ่งทำให้การดูดซึมเนี่ยเมื่อกี้ได้7ตัวนะอาจจะไม่ได้อาจจะได้แค่4ตัวเท่านั้นเองเพราะถึงบอกว่าคุณต้องผสมยาจับใบยาจับใบทำเพื่ออะไรเพื่อให้ surface tension ของน้ำอันหนึ่งน้ำที่คุณผสมแล้วก็บนผิวของใบพืชอ่ะมันมีทั้งแว็กซ์แว็กซ์ก็คือไขอ่ะไขมีไขมีขนมีอะไรต่างๆหลายๆอย่างมันปกป้องไว้ไงแต่ถ้าคุณใส่ยาจับใบปั๊บมันก็จะไม่มีแรงดูดมันจะดูดซึมได้ง่ายอันที่สองมันเหลืออีกตัวหนึ่งก็คือธาตุอาหารประจุลบ ประจุลบเนี่ยคุณใส่เข้าไปสมมติมี10ตัวเหมือนกันใช่ปะผนังของพืชเองเนี่ยผนังเซลล์แบบก็ไปลบอยู่แล้วลบลบมันก็ผลักกันใช่ปะ มี10ตัวมันจะผลักออกไป4ตัวดูดซึมเข้าไป6ตัวเพราะฉะนั้นคุณใส่ไปคุณก็ได้แค่50หรือ 40% หรือ 60% เท่านั้นเองเปรียบเทียบกับ ทางดินหรือว่าทางท่อเนี่ยมันจะแตกต่างกันตรงนี้
และที่ป๊าบอกว่าเรื่องของการให้ปุ๋ยทางใบอ่ะมันจะมีส่วนหนึ่งที่มัน ตกลงดินด้วย
ก็ใช่ไง อีกการหนึ่งก็คือคุณฉีดไปแล้วนะยังไม่ได้ถูกดูดเข้าไปใช่ป่ะมันก็ลีกลงมาข้างล่างไงตกลงมาข้างล่างตกลงมาตรงนี้ทำให้สูญเสียเพราะฉะนั้นบอกว่าการฉีดคุณจะต้องปรับหัวพ่นอ่ะหัวพ่นฝอยให้ละเอียดมากที่สุดยิ่งละเอียดยิ่งเป็นไมครอนยิ่งดีใหญ่แต่มันเป็นไม่ได้เป็นพ่นหมอกอ่ะเห็นไหมเคยได้ไหมพ่นหมอก แต่ส่วนมากไม่ทำกันหรอกก็คือพ่นแบบ ให้มันละเอียดเฉยๆธรรมดาพ่นหมอกเนี่ยซึมได้ง่ายกว่าเยอะนะแต่ยากไหมยาก คุณพ่นไปได้ถ้าลมมามันก็ไปแล้วอ่ะนี่ทำได้ในเฉพาะในห้องแลบเท่านั้นเองถ้าพ่นหมอกแต่ถ้าพ่นโดยทั่วไปก็คือแบบที่คุณใช้กันปั๊มสามสูบธรรมดาหัว nozzle ก็อย่างธรรมดาฉีดให้มันเปียก ถึงบอกว่าถ้าฉีดปุ๋ยเหลวพวกนี้หรือฉีดปุ๋ยทางใบเนี่ยต้องฉีดเป็นเปียกแล้วต้องใส่ยาจับใบด้วย
อันนี้ก็เป็นกลไกการดูดซึมธาตุอาหารทางใบนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าอยากรู้ประเด็นไหนอีก หรือว่าอยากให้เล่าเรื่องอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ
ครับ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 